สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดมั่นคงมหาชัยสมุทรสาครนะครับผม วันนี้พามาดูหมูกระทะตักนะครับผม ขีดละ ยี่สิบบาทครับผม เรามาดูของมีอะไรกันบ้างเอ่ย มีปลานะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรเอ่ย ผ้าคีริ้วใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อหมัก แล้วอันนี้ก็ปลาหมึก อันนี้ก็ปลาหมึก แล้วก็มีเห็ด เห็ดอะไรสักอย่าง ปลาหมึกกรอบก็มี และนี่น้ำมันหมู แมงกะพรุนนี่แมงกะพรุน แมงกะพรุนนะครับ อันนี้เป็นหมูสามชั้นสไลด์ อันนี้นี่นี่หมูหมักพริกไทยดำ คือเราจะตักอะไรก็ได้นะครับ ยี่สิบบาท ต่อขีดนะครับผม แล้วก็นี่แม่ค้าเขามีผักเป็นชุดๆแถมให้พร้อมน้ำจิ้ม แล้วก็น้ำซุป อันนี้อะไรเอ่ย หมูหมัก อันนี้หมูสด อ่า อันนี้น่าจะเป็น เนื้อใช่ไหมนี่มีมันแทรกด้วย อันนี้มีตับ อืม เห็นตับแล้วเปรี้ยวปากอยากจะกินซอยจุ ซอยจุ รีเจนซี่นะ แหลมเลย อันนี้เป็นหมูสไลด์ แล้วก็อันนี้มีปลาหมึกครับ แม่ค้าเขาก็มีเติมของเขาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นกิโลที่เขาใช้ชั่งนะครับผม คือ ยี่สิบบาทนะครับ ต่อกี ต่อขีดนะครับ ร้านชื่อร้านเจ๊แดงหมูกระทะ ชุดนะครับผม มาตามกันได้นะครับผม นี่ตลาดนัดมหาชัยติดพระรามสองเลยครับผม อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันปตทแล้วก็ ศูนย์มาสด้า ปักหมุดมาก็เจอครับผม ปักแมปมาเลยครับ เจอแน่นอน